ก็ชื่ออิบค่ะ ปัจจุบันเป็นภูมิสถาปนิก เรียนโทที่ Domus Academy สาขา Urban Vision and Architectural Design ค่ะ จบตรีมาจากสถาปัตย์จุฬาภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ ช่วงเวลานั้นน่ะเราได้โอกาสแบบไปทำโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสเกลของเมือง แล้วมันก็เออมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างชอบ ก็เลยเริ่มหาข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับ Urban มากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่อยากเรียนที่ยุโรปอยู่แล้ว แล้วก็เลยมาเจอคอร์สที่ Domus ค่ะ มิลานเนี่ยมันเป็นเมืองที่น่าสนใจ คือเราอะสนใจเรื่องมิลาน Design Week มานานแล้ว เราอยากมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ อิตาลีอะก็เป็นเมืองที่สวยแบบมีธรรมชาติ มีศิลปะก็เลยอยากมา คอร์สอะมันจะเกี่ยวกับเรื่องให้ study เมืองใน context ที่แตกต่างกัน ให้เราเข้าไปศึกษาพื้นที่ แล้วเราเห็นว่าพื้นที่ตรงไหนอะมันน่าสนใจ เราอยากจะ add อะไรเข้าไป หรือเจอปัญหาอะไรที่เราอยากแก้ หรือเป็นเกี่ยวกับเรื่อง relationship ของคนต่อพื้นที่นั้น เดือนแรกการเรียนอ่ะจะเรียนเรื่องเป็น visual representation คือการ present งานสถาปัตย์ออกมาให้ให้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบในแง่ visual ทั้งหลายแบบไม่ว่าจะเป็นแปลนหรือว่าเป็น ทรี ดี model อันนี้คือ หนึ่ง เดือนแรก แล้วก็จะเริ่มเข้าเวิร์กช็อปก็คือเวิร์กช็อปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยก็คือจะให้ลง site หมดเลย แต่ในระหว่างนั้นอ่ะก็คือจะมีเป็นเลคเชอร์ที่เหมือนเชิญ guest ข้างนอกที่เป็นสถาปนิกหรือว่าที่ไม่ได้เป็นสถาปนิกเลย เช่นอาจจะเป็น graphic designer หรือว่าเป็น artist มาเลคเชอร์ว่าเนี่ยมันสามารถเอาเรื่องพวกนี้ใส่เข้ามาในงานออกแบบสถาปัตย์ได้อย่างไรเวิร์กช็อปที่หนึ่งอ่ะก็คือจะไปใน site ที่เป็นโรงฆ่าสัตว์ แล้วบอกว่าเอ้ยเนี่ยโรงฆ่าสัตว์อันเนี้ยสามารถมาพัฒนาเมืองอะไรได้บ้าง เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง โดยศึกษา context mass อาคารรอบๆ แล้วเอามาดีไซน์กัน อันที่สองเนี่ยก็คือปล่อยเราลงไปในทัสคานีเลยทั้งภาคอ่ะถูกส่งไปอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งของทัสคานีเลยคาสเทลนูโอโวบาลาเดงกาอะไรเงี้ยค่ะเขาอ่ะจะตีกรอบพื้นที่เอาไว้ ซึ่งประมาณ สิบห้า กิโลแบบใหญ่มาก เขาก็บอกว่าโอเค คุณจะไป survey ที่ไหนก็ได้ แล้วแต่ละคนอ่ะก็คือมีวิธีในการแบบศึกษาว่าเอ๊ะจะขับรถไปวนแล้วก็โฟกัสไปเลยว่าจะทำที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่ากลุ่มอิบอยู่ดีเลือกขี่จักรยาน ก็คือให้ขี่จักรยานในเมืองทัสคานีก็คือแบบมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็คือปั่นรอบทั้ง site เลยแบบก็คือจะตายอะ <laughs> สุดท้ายแล้วอะเนี่ยเราไปเจอพื้นที่อาคารแบบบ้านร้างเอามาทำเป็นโปรเจกต์ของเราอะไรเงี้ยค่ะ บ้านร้างแต่ละอันน่ะคือมัน take view ออกไปเจอ landscape ของทัสคานีที่แบบสวยมาก ก็เลยเลือกว่าโอเค เลือก สองสาม จุดอะมาเป็น landmark ที่เชื่อมต่อกันให้เป็นเรื่องราวเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีก็ก็ได้คะแนนเต็มมาด้วย <laughs> ตอนที่ฝึกงานน่ะก็คือได้ฝึกที่เมโทรแกมมาเขาให้โปรเจกต์มาว่าเราอะให้ไปเมืองที่ชื่อว่าบันยีดิลูคาก็คือเป็นเมืองที่ค่อนข้างแบบดังเรื่อง thermal bath เมืองมันก็ดูแบบค่อนข้างโทรมค่อนข้างอะไรแต่ว่ามี thermal bath เยอะมากเลยนะ เราสามารถแบบช่วย give idea ว่าเราสามารถปรับอะไรในพื้นที่นั้นได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเชิงแบบ transportation หรือว่าการพัฒนาพื้นที่ส่วนกลางในเมืองนั้น มิลานเป็นเมืองที่สนุกนะคะอิบชอบมากเลย การเดินทางคือง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบ metro หรือว่า tram แล้วในโซนตรงนั้นก็มีคลองนาวิยีเป็นแหล่งแบบ hang out ของแบบอิฟและเพื่อนๆเลย แล้วก็มีร้านอาหารที่อร่อย แล้วก็ที่สนุกที่สุดเลยคือตอนที่เป็น Design Week คือมันจัดแบบทั่วมิลานเลย เดินกันไม่หมดเลย มัน inspire หลาย ๆ อย่างมากเลยแค่ไม่ใช่แค่เรื่อง architecture ด้วย แต่ว่ามันก็คือแบบเหมือนงาน art งานอะไรต่างๆ เราก็สนุกไปกับมัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเจลาโต้อร่อยมาก ถ้าสมมติว่าจะเรียนสาย Urban หรือว่าสาย Architecture อ่ะ คือที่เนี่ยมันจะเรียนเกี่ยวกับการมุมมองแบบ perspective ใหม่ๆ มากกว่า หรือการเอาเรื่องอื่นๆ เช่นงาน art หรือว่า visual หรือว่า business มา integrate กับงานเรามากกว่า ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความหลากหลายในการแบบทำงานมากขึ้น มันก็สนุก มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบเล่าที่มาที่ไปเน้น storytelling มันก็เป็นมุมมองใหม่ๆดีค่ะ